โอ้ สวัสดีครับพบกับผมนะครับรวยบ้านทุ่งวันนี้เรายินดีต้อนรับเข้าสู่ รายการ LAB NiKi วันนี้เราจะมาเล่นทดลองวิทยาศาสตร์น่ารักน่ารักนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ อ่าอีโนกับ โซดานะครับ นี่คือโซดาของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นขั้นแรกของเราก่อนก็คือ เราต้องเปิดโซดาออกนะครับ อ่า สำหรับเด็กๆนะครับที่เปิดไม่ได้ก็ให้ผู้ปกครองเปิดให้ได้ครับ เพราะว่าการทดลองนี้ไม่อันตรายนะครับ แล้วเราก็ฉีกอีโนด้วยครับ การทดลองของเรานี้ง่ายๆครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวน้ำมันจะเกินไปแล้วเราดื่มก่อน อืม คิดว่าน่าจะใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราก็ เออ เดี๋ยวเราก็ อีโนของเราก็เตรียมเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็เทใส่เลยนะครับ โอ้ ดูสิมันผุดผุดเอาผุดเอาเลยครับ นี่เราเห็นผลของการดื่มก่อน ก็เป็นยังไงบ้างกันนะครับ นี่หอมมะนาวเฮ้ยหอมส้มทำไมถึงเป็นแบบเหตุการณ์นี้นะครับ ก็เพราะว่าโซดาของเราเป็นกรดนะครับ และก็อีโนของเรามีคาร์บอเนตนะครับ มันทำปฏิกิริยากันเลยก็เลยเกิดปฏิกิริยา ฟองฟูขึ้นมานะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่า จะดู อี พี ต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับหรือบ้านทุ่งวันนี้ก็ ขอลากันก่อนนะครับสำหรับ LAB NiKi บ๊ายบาย ครับ